วันนี้ครับเรามาสอน wall hop ในมือถือแบบ easy เลย easy เลยจริงๆไม่เชื่อทำตามผมได้ครับอย่างแรกครับ ต้องมี shift lock นี่ shift lock เห็นไหมเห็นทางขวามือไหม shift lock นะครับ แล้วทำงี้ กระโดดอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องกระโดดแบบนี้ แล้วก็กระโดดพร้อมกับหันหน้าจอ เห็นไหมครับเมื่อกี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้เลยเห็นไหมง่ายมาก แค่กระโดด แล้วก็หันหน้าจอ หันหน้าจอผมแนะนำใช้นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้กระโดดกระโดดกดค้างไปเลยนี่แล้วก็นิ้วชี้ประมาณขวาขวาขวาเดี๋ยวผมจะทำสัญลักษณ์ให้แล้วก็เอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวผมขี้เกียจทำสัญลักษณ์เอาเป็นว่าคือคุณต้องเอานิ้วชี้จับตรงไหนก็ได้หรือว่าจะแบบว่ากด shift lock ถ้าจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่แป๊บนึงอ่ะแค่นี้เลยแค่นี้นะแต่ว่าถ้าอยากเมื่อยมือก็กดค้างหันหน้าจองี้หรือว่าถ้าไม่ค่อยอยากเมื่อยมือเท่าไหร่ก็กด shift lock กด shift lock ค้างแล้วก็กระโดดขึ้นไปได้เลยครับเรามาดูวิธีก่อนว่าทำไมเราถึง wall hop ได้นะครับถ้าเรา wall hop ได้เนี่ยเราต้องกระโดดอย่างนี้ใช่ไหมกระโดดแล้วมันจะมีไอ้บล็อกไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้บล็อกที่มันต่างสีกันนะบล็อกต่างสีกันแล้วก็เราจะกระโดดจึ๊บแบบนี้คือเนี่ยเห็นไหมคือเราจะมันจะมีบล็อกใช่ไหมแล้วมันต่างสีกันแล้วเราสามารถไปเหยียบได้ผมไม่ได้ใช้ในคอมนะครับเลยก็ไอ้นี่ไม่ได้ไม่ให้ดูให้ดูไม่ได้ครับขอโทษขออภัยด้วยครับแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วก็แบบนี้อ่ะโอ้ยแป๊บนึงนะขอหาที่ดีๆก่อนอ่ะตรงเนี้ยโอ้เออโอเคไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องมาสนใจเมื่อกี้ไม่ต้องมาสนใจทำเป็นว่าเราคือเราไม่รู้ไม่เห็นนะครับ การหันเนี่ย 90 องศาก็ได้ 45 องศาก็ได้นะครับ แต่ไปทางขวาหรือว่าทางซ้ายก็ได้ ถ้าหมุนงี้ก็ได้อยู่แต่ว่ายากหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องอย่างนี้ แล้วมันก็จะไปได้เลยนะครับ มาดูแบบว่ามีกำแพงกั้นหน่อย กำแพงกั้น ผมไม่ค่อยทำเป็นเท่าไหร่ มันเป็นเงี้ย คือมันต้องกดกระโดด กระโดด กระโดดค้างอยู่แล้ว แล้วก็ wall hop จากนั้นก็กดออก shift lock จากนั้นก็กดเข้า shift lock แล้วก็หันมาทางนี้ แล้วก็หมุน แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมทำไม่เป็น ผมทำเป็นแบบแค่อ้อมอ้อมไป อ้อมโลกอะแบบยากอะก็ขออภัยในความที่ผมกาก wall hop นิดนึงนะครับ ถ้าดูแล้วไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมกากเองนะ แล้วก็แถม ไม่ได้สอน wall hop ด้วย สอนอย่างอื่นด้วย อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ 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 ถ้ามันเป็นแบบนี้ อ่ะ เราอยู่อย่างนี้ แล้วมันมีกำแพงกั้น สิ่งที่คนไม่รู้จะทำอย่างนี้ครับ แบบเนี้ย ไม่ได้นะ เราต้องกดออก shift lock หันทางขวานิดหน่อย กดออก shift lock แล้วก็ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่นะ กดเข้า shift lock แล้วก็กระโดดเลยนะครับ ควบคุมให้ดีนะ อันนี้ต้องควบคุมให้ดีนะครับ ผมไปเรียนมาจากอาจารย์น็อตเพื่อนผมเอง อ่ะ เนี่ย เห็นไหม ง่ายมาก ถ้าเป็นงี้ ก็งี้ เออ ไม่ เออ เออ ฮึบ อ่ะ เอ้ย ช่างมัน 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 แสดงว่าคุณแบบว่า ถ้าจะทำแบบนี้ได้ต้องคุมหน้าจอดีๆนะ ต้องคุมหน้าจอให้ดี ไม่งั้นอาจจะยากนิดนึง อ่ะ เห็นไหม คือ Cloud Tower เนี่ย ไปลองเล่นกันได้นะ มันก็มีเทคนิคนี้ แล้วผมก็คิดว่าด่าน 5 ยากมากเลย แล้วก็ใครๆที่อยากรู้นะครับว่า ไอเกมเนี้ยมันคือ map อะไร มันคือ map อะไรนะครับ map ชื่อไทเทสนะครับ ไททิป ทิปเทส อะไรสักอย่างหนึ่งครับ เทส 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 อะไรสักอย่าง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ เทสยูเจียนะครับ ใครที่ไม่รู้จักก็ไปลองกันได้นะครับ สวัสดีครับ เชิญครับ